ใครเอาเป็นชาวนาบ่ใหญ่ปานใด ครับ 6 7โอเค
ก็ขอฝากขอบบุญขอบคุณทั้งแม่อ้อยหลายๆเด้อที่ซื้อ ไม้แล้วก็ปูนมาต่อกระเทิบลงให้ลูกก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงเด้อขอให้ร่างกายสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเด้อแม่ให้มาส่ำใดก็ขอให้คืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสา
สาธุเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ขอขอบบุญขอบคุณทั้งอ้ายต้า
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เปิดภาพขึ้นมาในช่วงบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มาพบมาพ้อกับช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะก็อยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนของ สาวต้าบ่าวนุ่มเพิ่นพี่น้องเอ้ย หลังจากเนาะบ่ได้ขึ้นมา ทางนี้ก็หลายมื้อเติบแล้วได้พี่น้องตั้งแต่มื้อไปต่อย เอาใบผักอีหุ่มเนาะกับ น้องหมูเพิ่นมื้อนั้น พี่น้องเอ้ยเมื่อลวกกินทางเบิดมื้อเช้านี่โอ้ยคักอยู่ แม่เฒ่าเพิ่นนึ่งโอ้เนาะตำเจียวพริกคักพี่น้องเอ้ย ทางเฮือน น้องอ่อนเนาะ เพิ่นก็เตรียมตั้งเสาเลยได้พี่น้องป้าเท่าคูนดินถมดินใหม่ ตะม่อมอยู่บ้านนี่ สิได้เป็นหมู่บ้านหนึ่งเลยได้อยู่นี่เนาะ ได้ละบ้านนี่เฮ้ยคือมีเด็กน้อยมาเพิ่ม2คนผู้บ้านนี่เนาะอ้าวสบายดีสาวต้า จังได๋บ่แม่นถือผ้าอีกหรือบ่เฮ็ดอ่องล่องอยู่ฮะ
บ่
ฮะ
บ่แล้ว
เอ้า แม่นบ่ โอ้ยนุ่งชิ้นมันคือเฮ็ดอ่องล่องอยู่บัดนี้เนาะ หมายว่าบ่ได้เด้เว้ยลักถือผ้าอีกก็มีเด้ สบายดี
บ่ดีแถม
เฮ็ดเบิ่งเด้อเฮ็ดเบิ่งเด้อน้องมังกร น้องมังกรน้องต้งกล้า จังได๋ผู้นี้เช้าแล้วบ่เช้าแล้วบ่ เช้าแล้วบ่เจ็บท้องเช้าแล้ว ผมก็ยาลายแล้ว ผู้เทียงกันนะบาดนี่ญาติกันขี้นะบาดนี่ สบายดีน้องน้ำหวาน <laughs> ทันกันสิได้นี่ ทันแล้วนี่ เพราะว่าใช้ ผู้นั้นน่ะจักปีก็ปีปลายเนาะ
ยังบ่ฮอด
ยังบ่ฮอดบ่เพราะว่า นี่นะช่วงหนึงๆนี่เนาะนะ น้องมังกรบ่ต้านี่แหละตั้งชื่อให้เพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย ช่วงได้ ช่วงอันว่าเอื้อยจะ ได้อันน้องเพิ่นนี่ตอนนั้นน่ะพระอาจารย์เนาะพระอาจารย์เพิ่นมากับลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น
โด
เว้าขออนุญาตนำเพิ่นเลยชื่อเฮียมังกร
โด
และก็พอดีน้องเพิ่นนี่เกิดเดือนมังกรพอดีแม่นบ่
โด
แล้วก็เอ้าว่าชื่อมังกรซะเว้ยมันจังคักว่าซั่น <laughs> อันนี้ก็น้องต้นกล้าไผตั้งชื่อให้นี่ FC บ่นี่กะ หือ คำว่าไผตั้งชื่อต้นกล้าให้นี่ฮะ
เองจ้ะ
ตั้งเองบ่ สาวต้าต้นกล้าว่าซั่นติ
โด
เอามื้อนี้นั่นสร้างเครื่องเข้ามาสาวต้าเนาะเพิ่นกำลังขึ้นว่าซั่นเนาะเพิ่นกำลังขึ้นเครื่อง
โด
สร้างเครื่องเข้ามาแล้วก็สิให้ทางสร้างเพิ่นเป็นไดอันผลน่ะมันหัวแห้งแท้บ่
โดยไอ้หัวหลายปองอะไรได้
มันหัวอันตามหูมันชอดหรือว่าแบบตามลบตามหยังมันลงมา
ตามที่เขาเจ้าตอกอันนั้นไอ้แบบหันเนาะ
สังกะสี
โดย
มีวิธีเดียว ซื้อซิลิโคนมายิงเลยบ่ไหนมันหัวน่ะหมายไว้
โดย
แล้วก็ ชื่ออันแผ่นเรือมันติด <laughs> ช่างเพิ่นยกทุ่งขาวแล้วแบบป่านนี้ค่ะ
โดย
มีแต่มืออันเขาพอน้องแววตาเพิ่นมาหั่นเพิ่นได้ขึ้นแล้วก็บ่ได้มันหัวนั่นซี่บอกเพิ่นโลด บ่นี้บ่นี้ว่าซั่นแล้วก็ให้เพิ่นนั่นยอดให้
โดย
บ่ยากดอกเดี๋ยวสิชื่อ ให้ก็ได้ดอกซิลิโคนนั่นเนาะ มีแต่ว่า ทำบ่จักบอลหัวก็สาดน้ำขึ้นไป <laughs> มันสิย่อยลงมาอยู่บ่เนาะ สาดน้ำไปมันหยดลงหั่นจังได๋น้องแววตาบ่อิ่มอยู่บ่
ยังอยู่
โอ้เนาะเอาสบายดี
โดยสวัสดี
ว่าในกล่องนี่เป็นตายแบบ
แต่แซ่บได้
โอ้แต่หิวเลยแต่ว่าเปิดมาผมมีจักตอนนี่นะ พากันแวะกินข้าวเปียกพี่น้องเนาะฮ้อนท้องแบบว่า
แต่ข่อยบ่อิ่ม บ่อิ่มนะพี่น้อง
ใช่
เด้เด็ดมีแต่ตอนนั้นนี่
เป็นแต่ฮ้อนอยู่บ่
อ่อนอยู่มันอ่อนอยู่
เนาะ ใช่อันพระเอกหนุ่มไปใช่แล้วมื้อนี้
อยู่ใช่ลูก
เอาคือยังบ่แก้วอยู่เฮ้ยนี่
ยัง
ฮะ ยังบ่แก้วอยู่นี่โอ้ยพูด
ยัง โอ้ย
จักยื้อจักยืงหยังก็โพดโพแท้บ่ ฮะ ใจเยอะๆ
ยังลูก
มาด มาด เขินยังนี่เขินยังนี่ผู้ใดเฮ็ดเขินเวอร์โพดสิบ่ให้กินขนมสิบ่ให้กินนม บ่ต้องเฮ็ดเขินเวอร์เอาออกมือน่ะ <laughs> โอ้ยยื้อจน จะบ่ได้เป็น เบิ่งมาแล้วก็มาให้เพิ่นก่อนจะพาไปเด้อน้องน้ำหวานเด้อ เอานมมาให้ เด็กน้อยขี้ดื้อก่อน เนาะ ทาง น้องโมพุ่นกับ เป็นจังไดเอิ้นกินข้าวเด้อเราว่าเมื่อกี้นี่ กินข้าวกับประช้างว่ะ
ได้มันเฮีย
ฮะ
โอ้ แล้วโทรศัพท์เฮียว่าซั่น
ไผ
แล้วนี่
เอาเนาะจับแน่ โอ้ยไผละเนาะช่างว่าโทรศัพท์เฮียพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็คือว่าเลยลมหนาวห้วยอยู่ ได้ก็รักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เฮือนเอื้อจ้าแล้วก็แห้งจังได๋มุงหดหลังคุมหลังคาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศนํเนาะพี่น้องเนาะ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องก็ขอบมุกขอบใจละลายที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะทางช่องบ่าวต้าพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ กะ ถ้าทางเพิ่นมาส่งอุปกรณ์พี่น้องเอ้ย
โทรศัพท์เฮียติโอ้
เบิ่ง มาหยังไผได้หยังแหละนี่โอ้ย โทรศัพท์มือถือไผละเฮีย เพื่อสิได้เครื่องนึงบ่แม่นง่ายได้น่ะฮะ
ไปไม่เลย
น่ะโอ้เอ้ยสาวแหล่เพิ่น งานดองยังบ่เบิดอยู่บ่เนาะหึมหึมหึมอยู่
กลายยัง
ห้วยหมากเฮาหมากอันนี้เฮานี่นานสุกเลย เนาะ โอ้ยแต่ว่ามันกระเด็นเดดแล้วจังนี่ บ่ยังอยู่ มันก็ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าอยู่ เท่าน้อยนะเบิ่งนี่ อายก็มวยให้กันเด้อก็มวยให้กันเด้อเบิ่ง
หนาว
ไปพากันขึ้นกินอยู่เทิงนี่เด้อ
โอ้ มามากันแหนพี่ลูกมา
เดี๋ยวผู้สาวใหญ่เดี๋ยวผู้สาวมาลิ้นน้ำ บ่ได้ดอกมีแต่วัยรุ่น
ก็พวกคนนั้นเกิดก่อนกัน
โอ้ยผู้นั้นยังคุยน้ำนมอยู่ บ่ได้ดอกน้อยมาสิรักหอมแก้มผู้สาว
อาตะกร้าก็นั่งกินแล้วลูก
ฮะ เนาะ สวัสดีตานุ่ม เจ้าอันจื้อจะบ่ฮูอันหัวนะ บัดมือเขาอันพอน้องแววตามาแล้วให้เพิ่นหยอดซิลิโคนใส่เลย
ไม่ชื่อไว้แล้ว
ใช่มัน
มันหัวหลายหม่องใด
โอ้เนาะว่าบาดมันหัวพี่น้อง ตอนเพิ่นเฮ็ดน่ะผลบ่ทันตกเฮ็ดเทื่อจักบ่
แม่น
เนาะผลมันวิทย์หน้าผลเลยเนาะ แต่
คนไปตกตรงนั้น
เจ้า
ทางกลางเนี่ยนะมันหัวหลายสองโรงเรียน
ต้องเรียนนี่บ่
ทั้งขอบกับมีอยู่มันแบบหัวหลาย
และเจ้าถ่าเบิ้งบัดนี้ รอบนี้แหละมันหัวเลย รอบที่สองนี่เพิ่นว่า รอบแต่บิดน่ะไม้มันเหี่ยวเด้ ไม้มันเหี่ยวบัดนี้น้ำพอน้ำย่อยแล้วมันสิตึงมันสิหยังมันถือผลเลยนี่หรือว่าอาจจะหันน็อตบ่จำก็ได้ตัวน็อตนี่น็อตบ่จำเลยอันว่ามันหยัง
เพราะว่ายันลูกยางมัน
ตัว ตัวกันน้ำพ่นนั่น มันบ่หนีบ เอ้ามันยังเพิ่นยังสิขึ้นอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นยังสิมาเฮ็ดอยู่
ยันลูกยางมันอะไร
บางทีนะเฮาหันแบบผู้ดีแต่แบบรวมๆนั่น มันก็ย่อยเลย ปวดโคแท้
เด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาแม่ ยอมเลยค่อย
ไปกินไว้อีกก็เลยลอง
เนาะรอบสองรอบสาม เดี๋ยวหันบ่แม่นเพิ่นมาแล้วบ่คนกุ้มมาแล้วทันใจอยู่เนาะ มาแล้วมาแล้วหันเอาขายหัวให้เพิ่นเน่นบ่นุ่ม มาแล้วนะกรุ่มกรุ่มมาแล้ว แม่นของเฮาอยู่ตี <laughs> เปิดถอยเข้ามาคือเก่าละ เพิ่บ เพิ่บ ได้บ่
พ่อบ่
เอาบ่เอาอีกบ่พอบ่พอเนาะ หรือว่า สบายดีเด้อ เดี๋ยวห้วยทันอยู่บ่มื้อนี้วะ
คำบ่ทันกับฝนสิตกห้ำ
ฝนสิตกห้ำเนาะ เลือดเตือดเตืออีกแล้วพอแห้ง มีแต่เอาลง ข้างๆมันนั่นแหละ นี่แหละ เพราะว่า ปูนกระปกเอา พยายามปกเอาแต่ว่าไม่นี่คอยว่าเอาไปหันไม่เนาะ เอาไปอันลองไป
ได้
ใช่ว่าคือเสาเนี่ยมันหนักเด้เฮาโจมหนีแล้วเพิ่นก็สิหามตั้งอยู่หั่นอยู่แล้ว นี่ไม้สี่แปะ3 เมตร 50เลยเนาะเสาเนาะ ว่าสร้างเพิ่นเป็นคนสร้างได้พี่เนาะ <laughs>
ไม่ดีเด้
นี่ตานุเจ้ามาหับไม้น้ำเพิ่นนี่ไปนี่ ผู้หนึ่งอยู่เทิง
เอาไปไว้ใช่ครับ
นี่ลองไว้นี่ เออ นี่ หนึ่งเซน สองเซน ไม่ห้าหน้า10ห้าโตเนาะ โตนี่เราไม่ห้าหน้า10นะ
นี่
แม่นปะเอาโอเคไม่ห้าหน้า10ห้าโต1 2 3 4 5โอเค นี่แล้วก็ไม่ห้าหน้า12 6 เมตร1โต โอเค
นี่ที่นาที่ห้าบ่ ก็ใหญ่กว่าหมู
จังหวะ หน้า12ตัวนั้นมันจอยแล้วอะเพราะว่ามันถือผลรู้ <laughs> นะ ตัวนี้หน้า12ตัวนี้เนาะ แต่ว่าพูดพอเพิ่นว่าตัวนั้นนะ ตัวนี้นะ
เก่ามันฮะ
มันจอยแล้วอ่ะมันถือผลดุ ใช่ก็เอามาโฮมกันหรือเปล่า นี่นะหาเพิ่น ได้บ่คนเดียวได้บ่ มาซะ
บ่ย่านดอก
มาโฮมกันซะ
มาแล้ว
โอ้ยังได้อยู่
บ่กินดอกมาย่างอันนั้นน่ะ
<laughs> มันดมๆเบิ่งไม่ใช่ <laughs> มันดมๆเบิ่ง
เจ้าไปตำมงขี้ดินนี่แหละ
โอเค เสา
ลงทางนี่เป็นได้
เอาแล้วแต่เจ้าสะดวกถ้าว่าสะดวกลงนี่ก็เอาลงนี่เพราะว่ามันบ่มีรถเข้ามารถใหญ่เข้ามาดอก
แล้วก็อ้อยเนี่ยก็อ้อยโค้งลง
สองคนก็ได้ป่ะฮะ
เอาอันนี้ห้องนี้
เออ
ว่าดอกบ่นุ่มพี่แล้วเลยไปห้องยัง
<laughs> ใครอยู่เป็นชาวนาบ่ใหญ่ปานใด ครับ
เอามาก่อนนั่น
เอิบ โอเค
ลั่นแห้งบ่ได้ได้จังได๋แล้ว ได้
<laughs> เอาอีกแล้วที ปูนนี่ก็เอาลงข้างนั้นแล้วแหละปูน ไม่ยังจะอันตะนุ่มจะพกยังไว้นะ อ๋อปูนเพิ่นพอดีแล้วเอาแนวมาใกล้ๆเพิ่นลงนี่
อะไรนะคือเก่งมาเนี่ย โคตรนะ
หรือว่าจะเอาวันนี้บ่ตะนุ่ม เนาะ เนาะนี่เนาะงามเนาะ เออนี่ ทิมหึมลงนี่ ชูรถมาอีกเอาก็ได้ เรียบร้อย ปูนแดง
7 สอบ
7กระสอบพี่น้องเนาะ ปูนแดง7กระสอบโอเค
มาลองแม่งฟัง
สอบ ครับ 1 2 3 4 5 6 7โอเค
เอาพี่เลยไม่นะไม่
ไม่โซล่าบัด นี่ก็ย่อบ่ถึกเหลี่ยมเพิ่นก็อยากฮักเพราะเพิ่นได้กันเนาะ
แม่นนั่นแหละ
ป๊อกเลย
ลง
เอิบ
พี่แกจะเอาไว้นำกันพี่บ่
เอามาเลียนๆไว้พี่ละแล้วเพิ่นเลือกเอา นี่ไม่48ครับ
แปดโต
นับดูตะนบฮอด8ตัวอยู่บ่ ฮอดเนาะ1 2 3 4โอเค8ตัว พอดี พอดีแล้วก็ อ้ายเพิ่นเอาบินให้อยู่บ่ เอ้ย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 อ่ะเนาะน้องแววตาจับให้แน่ ยึดไม้กันชาติเพิ่นเนาะสบายดีเด้อทางนี้3 ล้าน 2 3เบิ่งนะเนาะ 3,875,000 อีก800,000 กับ75,000โอ้ยลืมต่ออ้ายแล้วเนาะจำต่อเพิ่นก็รุดอยู่นะแต่เจ้านะ
ต่อเรื่อยอยู่เด้
มันน่ะบ่ได้เด้เฮาบ่ได้ต่อนำเพิ่นแต่ทีแรกเลย
เรารู้ไทยเด้อ มันต่อแล้วเด็ก
เนาะ นี่ต้องโทรต่อเพิ่นต่างหากแล้วมันบ่ทันแล้วบาดนี้
พอดีทั้งหมดเท่าใดบ่าวตา
หนึ่งฮะ
พอดีทั้งหมดเท่าใด
3,875,000
ไป คำเจ้าไล่เองนี่บ่อยากแน่ใจนะ
บ่พอนะก็นี่อันนี้ก็ได้
เห็นเจ้าเจอนะมื้อเช้านี้
เช้านี่ก็บ่พอหลายเติบอยู่
เฮ็ด
หนึ่ง
อยู่นี่บ่
แม่น
อยู่ทาง
สอง
ข้างใต้นี่
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
จกอีก
เนาะเจ้าเอาอันกลมๆแล้วจักนี่เนาะ ทอนใช่เจ้าใช่ มีทอนดิ เบิ่งใช่
มีทอด
มีทอนก็หาโจ๊กจะให้แล้วจ้ะค่อย ลืมต่อแล้วเห็นเนาะ
ปูนมีแต่ปูนแดงเนาะ
50 75,000อ่ะโอเค
ใจ
โดยขอบใจเด้อ
เดี๋ยวนะ
นี่พี่น้องเนาะ เห็นบ่ยากบ่บัดนี้
ขอบใจขอบใจ
<laughs> โดย ขอบใจคือกัน กี้ว่าห้อยเพิ่นสิมาอยู่บ่มื้อนี้ว่า
มาแล้วยันฝนตกอยู่
<laughs> ครับ โอเค มีแต่ว่าฝนตกก็ปกไว้บ่แรง เนาะปกไว้ เอาสาวตาวันนี้ขอบมุกขอบใจแม่เพิ่นแน่เนาะ ไม่ใกล้ก่อนขอกึบ
ก็ขอฝากขอบบุญขอบคุณทั้งแม่อ้อยหลายๆเด้อที่ซื้อ ไม้แล้วก็ปูนมาต่อกระเทิบลงให้ลูกก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงเด้อขอให้ร่างกายสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเด้อแม่ให้มาส่ำใดก็ขอให้คืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสา
สาธุเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ขอขอบบุญขอบคุณทั้งอ้ายต้าหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแ
โด ย โดยถึงเลข6โตเนาะ
โดย
เอาดีใจนำพี่น้องเอ้ยถือว่า
โดย
มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเป็นอุปกรณ์ เป็นเสาเป็นปูนพี่น้องเนาะทั้งเบิดทั้งมวลกะ 3,875,000 กีบเนาะพี่น้องเนาะ นะก็ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้ ทางบ่าวต้าเองก็พู้นแหละเนาะมื้ออื่นเดี๋ยวจะถามทางช่างเพิ่นบัดนี้ว่าเพิ่นว่างขึ้นมาบ่ แต่ว่าทางช่างเพิ่นว่าโอ้โอเคเนาะขึ้นมาอยู่ก็แม่นได้แก่เพิ่นขึ้นมาคือเก่าแหละมื้ออื่นก็พี่น้องเอ้ย ฮะมีแต่ว่าจังใดเนาะทางบ่าวต้าเองก็ ขอกราบขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางแม่อ้อยหลายๆเด้อเนาะที่เป็นเนื้อเชื่อใจทางบ่าวต้าเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยก็ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้เนาะกลับไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆพบเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตเพราะว่าหน้าที่การเงินการงานทั้งแม่เพิ่นเนาะเอาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อเนาะแล้วก็รวมถึงพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย